ครับ สวัสดีครับจากปราบขยะพิมายนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของพลาสติกใสหรือเพชรนะครับว่ามีตัวไหนที่สามารถ รีไซเคิลได้นะครับ ปกตินะครับพลาสติกใสหรือเพชรนะครับ ทุกตัวจะสามารถรีไซเคิลได้นะครับ แต่ว่าอยู่ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนนะครับ ที่มีใน ตามบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ตัวไหนใช้มากใช้น้อยนะครับ ก็จะรีไซเคิลได้ก็อยู่ที่จำนวนแล้วก็การขนส่งอะไรพวกนี้ครับ ตัวไหนที่มีน้อย ก็จะไม่นิยมเก็บกันนะครับ แต่ว่าก็รับซื้อบางเจ้าก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าในการขนส่งมันก็นานนะครับ กว่าที่จะเต็มรถเต็มคัน บางเจ้าก็ไม่รับซื้อเลยนะครับ ปัญหาอีกอย่างของการรีไซเคิลก็คือว่าจำนวนที่น้อยเกินไปนะครับ แต่ตัวที่มีประจำก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเพชรใสตัวนี้นะครับ ที่เป็นขวดน้ำนะครับสองตัวนี้ก็จะมีประจำตัวนี้ก็ถ้าแกะฉลากมาก็ราคาก็จะขึ้นอยู่สามบาท ถ้าไม่แกะฉลากก็ราคาก็จะต่ำลงมากว่าไอตัวแกะฉลากอยู่ประมาณสามบาทนะครับ ก็ก่อนที่จะมาส่งก็ต้องเอาน้ำออกให้หมดนะครับ ส่วนในตัวฝาข้างบนไม่จำเป็นต้องเอาออกนะครับ ครับผม ส่วนตัวถัดมานะครับที่ว่า ร้านไม่ค่อยรับซื้อกันนะครับ ก็คือพวกนี้ครับผมอ่ามันไม่ค่อยมีนะครับ ปกติเพราะว่ามันจำนวนมันน้อยนะครับ ในการที่จะก็อย่างที่บอกว่ากว่าจะเต็มรถนะก็ใช้เวลาบางทีเป็นปีนะครับแต่ร้านเล็กๆนะครับ ก็เขาถึงไม่นิยมที่จะ รับซื้อกันนะครับ ก็ ลูกค้าก็ต้องเก็บกลับไปแล้วก็ไปทิ้งขยะหรือไปเผาเองนะครับครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรีวิวขวดเพชรนะครับ ว่าตัวไหนขายได้ขายไม่ได้ขอบคุณมากครับผม